ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะที่อยากจะสะท้อนให้ฟังนะฮะเผอิญผมเนี่ยไปที่จีนเพิ่งกลับมาด้วย นี่คือทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่จีนเนี่ย มันจะมีเหลืองๆนะ ทุเรียนที่มันมีสีเหลืองๆเนี่ยดูดิเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีลูกสีเหลืองๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า คือถ้าเป็นทุเรียนมันเขียวมันไม่เขียวอ่ะมันเป็นเหลืองมันมีเหลืองๆเนี่ยมันคือทุเรียนที่ใกล้เน่าหรือเปล่าใช่ไหมผมเข้าใจอย่างนั้นถูกป่ะ <chuckles> ว่าถ้ามันมีสีเหลืองๆนะแล้วผมเจอทุเรียนที่มีเหลืองๆเยอะพอสมควรนะครับที่จีนนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้เทรนด์ของ China นะครับ ทุเรียนเนี่ยมาแรงแซงทางโค้งมากนะครับใน first quarter นะไตรมาสแรกเนี่ยมีการนำเข้าทุเรียนนะครับสู่ประเทศจีนเนี่ย โอ้เพิ่มขึ้นนะอีก 150% โคตรเยอะเลยนะโคตรเยอะนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยคนจีนบริโภคทุเรียนเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็บริโภคเยอะขึ้นไปอีกนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ผมจะบอกให้นะว่าหลายๆครั้งเนี่ยการนำเข้าเยอะเนี่ยผล เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลประโยชน์มันกลับไม่ได้ตกอยู่กับเกษตรกรไทยนะครับ ใช่ครับทุเรียนเหลืองเนื้อด้านเละแล้วครับใช่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะแล้วผมก็เจอทุเรียนเหลืองเยอะมากนะในจีนนะฮะ และส่วนใหญ่ทุเรียนที่เหลืองๆเนี่ยมักจะมาจากเวียดนาม อันนี้นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะที่ไป survey มาผมชอบไปเดินตลาดผลไม้นะ ก็เจอทุเรียนเวียดนามเยอะนะฮะแล้วก็ปักป้ายนะ ปักป้ายว่าทุเรียนจากไทยผมเห็นทุกร้านนะ ทุเรียนไทยหมดเลยนะผมอ่านป้ายไทกัวหนิวเหรียญนะผมก็เดินไปดูใกล้ๆนะผมก็นั่งมองพิจารณาแล้วมันทรงไม่น่าใช่นะโอ้โหแล้วเหลืองขนาดนี้นะนี่ในรูปนี่ยังไม่เหลืองนะแต่ว่า อันนั้นเหลืองเยอะมากเลยนะแล้วก็แบบ มันจะรอดเหรอ <chuckles> เนี่ยขายเงี้ยแล้วบอกว่าทุเรียนไทยอ่ะไม่เสียชื่อแย่หรอวะเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทุเรียนไทยไม่อร่อยเลยเพราะว่า เนี่ยมันไม่ <chuckles> อันนี้มันดูไม่ใช่ทุเรียนไทยนะครับ ที่จีนจะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะฮะก็เอะอะอะไรก็ทุเรียนไทยไว้ก่อนนะเพราะว่าคำว่าไทกัวหนิวเหรียญเนี่ยมันขายได้นะครับคำว่าทุเรียนไทยเนี่ยมันขายได้ ขอบคุณ คุณปิกาจูด้วยนะครับสำหรับSuper Chat นะครับอ่ะ นี้มาดูข่าวต่อนะฮะข่าวเขาก็บอกว่าตอนนี้นิวเหรียญมีการนำเข้านะหรือทุเรียนเนี่ยมีการนำเข้ากว่ามากกว่าเดิมเนี่ยคิวที่แล้วเนี่ย 150% เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึง ความ popular ของทุเรียนนะครับโดยที่ มีการยกย่องฮะให้ ทุเรียนเนี่ยเป็น King of Fruit นะฮะเป็นราชาแห่งผลไม้เลยนะฮะ King of Fruit นี่นะฮะแล้วก็ is now becoming status symbol ไปแล้วนะครับตอนนี้ที่จีนมีการ ผูกติดความเชื่อนะครับเรื่องของทุเรียนนะครับเป็น status symbol ไปแล้วว่าการให้ทุเรียนเนี่ย ถือเป็นความห่วงใยนี่นะเหมือนให้ไอ้นี่เลยนะซุปไก่สกัดนะ <chuckles> บ้านเราอะเอะอะไม่รู้จะให้อะไรก็ให้ซุปไก่สกัดนะฮะจริงๆนะมันได้คุณค่าทางความห่วงใยนะครับจริงๆคุณค่าสารอาหารมันก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่มันได้เรื่องของ experience นะฮะแล้วก็พยายามจะผูก status ไว้แบบนั้นนะฮะทุเรียนตอนนี้ได้รับ status เช่นเดียวกันนะฮะเรื่องของ gift นะฮะ gift สำหรับอะไรด้วยไหมสำหรับคู่แต่งงานไว้ให้นะฮะnewly engaged นะครับสำหรับคู่หมั้นนี่คู่แต่งงานนะฮะผมนึกถึงงานแต่งงานเลยนะที่เราต้องมีการแห่ขันหมากนะแล้วก็ ผลไม้ยกขึ้นไปนะ ที่ไทยเนี่ยเราไม่เห็นการแห่ขันหมากแล้วก็อาจจะยิ่งจะชาวจีนเรา รับเจ้าสาวนะแล้วก็มีผลไม้แปะไอ้ตัวมงคลตัวคู่นะก็ไอ้ตัวภาษาจีน เราก็ไม่เห็นใครเอาทุเรียนมาในพิธีนะแต่ว่าตอนเนี้ยที่จีนแผ่นดินใหญ่นะ <chuckles> นิยมมากเลยนะคือการเอาทุเรียนเนี่ย ใส่เข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็โอ้โหถือว่าชอบมากนะแล้วก็ไปหาทุเรียนแบบดีๆมาวางไว้นะฮะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ also prospective mother-in-law นะครับเอามาแบบ สู่ขอเจ้าสาวด้วยนะ นั่นน่ะสิน่าสนใจนะครับในเมื่อมันผูกติดเป็น status แบบนี้นะครับงั้นเทรนด์ของการปลูกทุเรียนในจีนมันก็เลยเติบโตขึ้นอันนี้เล่าเพิ่มให้ฟังนะครับ จีนเนี่ยเวลานำเข้าอะไรมากๆเนี่ยไม่ค่อยชอบหรอกนะครับเวลามันมี demand เยอะๆเนี่ยจีนมักจะทำเองนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีการปลูกอยู่แล้วนะครับทุเรียนที่จีนเนี่ยปลูกที่ไหหนานนะฮะก็คือไหหลำนั่นแหละเกาะไหหลำนะแต่ว่าจีนกลางเรียกไหหนานนะครับแล้วก็ตรงชายฝั่งแถวๆนั้นนะเพราะอากาศค่อนข้างจะใกล้เคียงกับประเทศไทยนะแต่ว่า รสชาติยังไม่ค่อยได้เรื่องนะฮะแล้วก็บอกตรงไอ้ทุเรียนจากเวียดนามเนี่ยส่วนตัวนะก็คือรสชาติก็ยังไม่ได้เรื่องนะฮะคือทุเรียนที่ดีของไทยอ่ะมันอร่อยสุดแล้วล่ะนะในความคิดผมถ้าเอาแบบสูสีหน่อยนะมาเล ก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าชื่อเสียงชื่อชั้นเนี่ย ไทยเราดีกว่านะครับก็สังเกตได้จากเวลาเราเดินไปที่ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นคำว่าไทกัวนิวเหรียญนะเขาไม่พูดว่ามาเลเซียนิวเหรียญนะฮะแสดงว่า perceive หรือ perception คนจีนเนี่ยยังมองประเทศไทยดีนะครับแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุเรียนเหล่านั้นเนี่ยมันคือเราได้ status นะทุกคน recognize ว่าของเราดีนะครับแต่นี่เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะว่าทำไมเกษตรกร ทุเรียนถึงยังประสบปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ กำไรต่างๆกำไรทั้งที่มันก็ขายดีมัน popular มันไม่ถึงเกษตรกรนะแล้วมันไปไหนหมดนะมันไป ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าคนกลางหรืออะไรก็ตามนะครับจริงๆก็ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเลือกนายกนะก็อยากฝากรัฐบาลชุดใหม่นะ แก้ไขปัญหานี้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่อยากให้รายได้มันเข้าสู่ประเทศจริงๆนะครับ พฤติกรรมของคนจีนเนี่ยมันจะไม่อยากจะพูดว่าทั้งประเทศนะ คือประเทศหนึ่งก็มีทั้งข้อมันมีทั้งคนที่ดีกับคนไม่ดีแล้วกันนะ เป็นมิจฉาชีพจีนแล้วกันนะ ที่นิสัยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะมาเป็นแก๊ง แล้วก็มาควานหาสวนนะสวนทุเรียนเข้ามาติดต่อคุณนะนาย A เข้ามาบอกควานผมจะเหมาทั้งสวนเลยเท่านี้เราก็บอกราคาไปเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีนาย B นะมาเสร็จก็บอกก็จะเหมาอีกแล้วก็ราคาเท่านี้นะนาย C อีกมาเหมาอีกราคาเท่านี้อะไรเงี้ยทำให้เกษตรกรก็เริ่มไขว้เขวนะครับทั้งที่นาย A นาย B นาย C เนี่ยรู้จักกันนะ แต่แกล้งไม่รู้จักกันนะมากันคนละรอบ นะอันนี้พฤติกรรมนะพูดให้ฟังแล้วก็ไปตกล่องป่องชิ้นนะด้วยราคาที่โคตรถูก เรียกว่ากำไรบางๆเลยอะแทบไม่ได้อะไรแล้วถ้าพลาดนิดเดียวหรือ ปุ๋ยไม่ถึงอะไรเงี้ยคือมันก็คือขาดทุนนะนี่มันแทบไม่ได้อะไรนะครับอันนี้คือประเด็นที่1เลยนะคือโดนกันถ้ารัฐบาลมีกลไกที่มันถูกต้องนะฮะแล้วก็ช่วยเกษตรกรปรับอะไรให้มันดีนะเขาปลูกแล้วเนี่ยก็ควรจะไอ้เรื่องการค้ามันควรมีหน่วยงานเข้ามาช่วยดูไหมนะในเมื่อมันเป็นพืชเศรษฐกิจซะขนาดนี้แล้วดีมานด์มันก็เยอะขนาดนี้นะฮะก็ต้องควรจะต้อง มาดูหน่อยไหมนะฮะแล้วมาส่งที่ศูนย์ไหมรัฐบาลเป็นผู้ facilitate ให้ส่งไปเลยนะฮะรัฐกับรัฐคุณไปเซ็นเลยกับมณฑลหนึ่งนะกวางตุ้งก็ส่งให้รัฐบาลที่นู่นรัฐบาลนู่นก็ไปกระจายกันนี่ของแท้แน่นอน certified by รัฐบาลไทยอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้น่าสนใจถ้ารัฐบาลจะเป็นเจ้าภาพทำนะฮะหรือ ทุกวันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่โดนกันนะก็คือผู้ประกอบการนะที่ส่งทุเรียนไปเนี่ย อาจจะมีความสามารถหน่อยนะปลูกทุเรียนเป็นไม่พอมีความสามารถในการส่งออกได้ด้วยนะครับก็อาจจะจ้างชิปปิ้งอะไรก็ว่าไปนะติดต่อพอได้ ส่งออกไปเนี่ยอันนี้ก็โดนหลอกรอบ2นะโดนขี้โกงนะ บางทีเนี่ยจ่ายของเนี่ยมันเราเป็นผลไม้เนาะ มันจะเน่าง่ายพอขึ้นตู้ไปเนี่ยมันแทบจะต้องไปลงแล้วขายเลย มันจะเกิดอารมณ์แบบ จ่ายก่อน 30% มัดจำนะอีก 70% จ่ายตอน ตัว BL ออกนะครับปรากฏว่า BL ออกเนี่ย ก็ไม่ยอมโอนเงินมาให้เราพอไม่โอนเงินมาให้เราเนี่ยเราก็ไม่ส่ง BL ไปปลดล็อกตู้ให้ก็คือเปิดตู้ไม่ได้นะครับซึ่งทางจีนก็ไม่มาเปิดไม่ได้หรอเปิดไม่ได้ก็ไม่เปิดนะครับไม่เปิดแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าอื่นเนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะถ้าเป็นสินค้าอื่นเนี่ยตู้ก็สามารถวกกลับมาประเทศไทยเดี๋ยวเราเอาของมาใช้เองก็ได้แต่ว่าพอมันเป็นสินค้าที่เป็นผลไม้เป็นทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้เดมันจะเน่า นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราโดน ผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็โดนกดราคานะ รัวๆเลย ก็คือแบบ จะเอาไหมจ่ายแค่เนี้ย ถ้าต้องเปิดตู้ให้นะที่เคยตกลงกันไว้ก็คือป่นปี้นะก็คือราคาไม่ได้ตามนั้นนะแล้วก็โดนหักหน้างานนะหักคอแล้วก็เอาแค่เนี้ยจ่ายแค่เนี้ยซึ่งเจ็บปวดนะอันนี้คือสิ่งที่ ต้องดูแลนะต้องดูแลเยอะๆเลยนะผมบอกให้ว่ามันมีกรณีแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะจากที่ผมไปสัมผัสมา ก็ไม่ได้โทษใครหรอกนะ มันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะฮะ พอยังไงถ้ารัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้ได้ผมว่าก็น่าจะช่วยได้นะฮะขอบคุณคุณอ๋อ คุณเกศศิรินนะขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ Super Chat นะน่ารักมาก <laughs> เหมือนชาวสวนจันทร์โดนเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ย ผู้ประกอบการไทยนะชาวสวนไม่รู้ไว้ใจใครนะมาติดต่อแล้วก็ เหนื่อยนะเหนื่อยเอาจริงๆ คือ หน่วยงานรัฐอะต้องทำนะฮะแล้วก็เจรจาไปเลยผมว่ามันไม่เห็นจะยากเลยนะครับถ้าคุณจะเป็นเจ้าภาพถ้าคุณอยากจะช่วยประเทศจริงๆนะ อย่ามัวแต่ห่วงเรื่องตำแหน่งแล้วก็ ห่วงเรื่องผลงานที่บางทีก็แค่ถ่ายรูปก็จบนะอาจจะต้อง ไปคุยกับรัฐเขาเลยนะฮะเขาก็เปิดกันอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเขาถ้าเราคุยเขาเอาอยู่แล้วนะครับมันง่ายนะรัฐกับรัฐ G2G คุยกันมันจบนะไม่ต้องคุยขนาดใหญ่สุดหรอกคุยแค่ทีละมณฑลก็ได้มณฑลนี้ชอบส่งให้มณฑลนี้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวรัฐ ก็ไปกระจัดกระจายไปในนั้นกันเองนะครับก็มาเคลมในนี้กันเพราะอันนี้คืออันที่ certify จาก Thailand นะครับแต่ต้องจ่ายตังค์นะถ้าไม่จ่ายไม่ให้อะไรก็ว่าไปนะครับคือเสีย discredit กันไปเลยนะอันเนี้ยมันก็จะเข้ากฎเกณฑ์กันไป โอเคอ่ะเรื่องทุเรียนพูดไปก็นั่นแหละตามนั้นนะแต่ที่ไทยที่นู่นนะมี ทุเรียนเวียดนามนะที่ก็ปักป้ายเป็นทุเรียนไทยเต็มเลยนะบอกตรงนะ <laughs> วันก่อนถ่ายมาเหลืองอ๋อยเลยเหลืองทั้งกระบะเลยหาเขียวไม่เจอเลยดีกว่านะก็ยังขายกันอยู่นะแบบ มันจะอร่อยเหรอวะ <laughs> แต่ว่าไม่มีเวลานะไม่กล้าซื้อด้วยนะครับโอเค